อาการแบบนี้นวดเองได้
หรือต้องมาหาหมอ
โอ้ยปวดหลังล้าวไปจนถึงขา
แบบนี้ต้องไปหาหมอนะคะ อาจจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือโพรงประสาทตีบแคบได้ค่ะ
โอ้ยปวดหัวมากเลยอะเป็นไปหายมาหลายวันแล้วเนี่ย
ปวดมากขนาดนี้ต้องไปหาหมอแล้วค่ะ ปล่อยทิ้งไว้อาจจะมีอาการรุนแรงมากขึ้นได้นะคะ
โอ้ยแขนขาชาอ่อนแรงมากเลย
อาการอย่างนี้ต้องรีบไปหาหมอแล้วค่ะ เสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดในสมองอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะ
โอ้ยปวดและบวมตามข้อเข่าข้อเท้า
อย่างนี้ต้องไปหาหมอแล้วนะคะ อาจจะเป็นข้ออักเสบหรือเป็นเกาต์ได้นะคะ ยิ่งนวดจะทำให้ข้อยิ่งบวมและอักเสบมากขึ้นได้ค่ะ
คุณหมอครับ แล้วถ้าผมมีอาการปวดเมื่อยแบบออฟฟิศซินโดรมอะครับปวดแบบนิดๆหน่อยๆแบบนี้ต้องไปหาหมอไหมครับ
ถ้าหากว่าเป็นแค่ปวดเมื่อยเล็กน้อย สามารถนวดด้วยตนเองได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่านวดแล้วอาการไม่ดีขึ้น หรือว่าเป็นรุนแรงมากขึ้น แนะนำให้มาหาหมอเพื่อตรวจหาสาเหตุแล้วก็รักษาให้ตรงจุดดีกว่าค่ะ
โอ้ แบบนี้ดีเลยครับคุณหมอ
งั้นต้องนวดบรรเทาอาการออฟฟิศซินโดรมด้วยนี่เลย
ครีมบรรเทาปวดอากง
ครีมนวดบรรเทาอาการปวดสูตรเข้มข้น ที่มีเมทิลซาลิไซเลตสูงถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้ออกฤทธิ์เร็ว แรง และนาน แถมกลิ่นไม่ฉุน หอมกลิ่นธรรมชาติจากน้ำมันกานพลูอีกด้วยครับ เซียงเพียวตอบโจทย์เรื่องการบรรเทา